สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 23 แล้วนะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ 20 21 22 นะครับ เราเรียนรู้ว่า ในการที่จะติดตัวเซ็นเซอร์ opto เข้าไปที่วงล้อเนี่ย ของตัวหุ่นยนต์เนี่ยเบอร์ LM 393เนี่ยพารามิเตอร์ที่สำคัญนะครับ ก็มีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน 1 คือระยะทางถูกไหมครับ 2 ก็คือความเร็วนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาที ถูกไหมครับ อันเนี้ยคือความต้องการของมนุษย์ เวลาที่เราจะทำให้หุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนี่ยสมมุตินะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องป้อนพารามิเตอร์ให้เขาเลยก็คือระยะทาง หน่วยเป็นเซนติเมตรถูกไหมครับ แล้วก็ความเร็ว ว่าจะให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วกี่เซนติเมตรต่อวินาที อันนี้คือความต้องการที่มนุษย์ทำการป้อนให้กับ robot แต่สิ่งที่ robot เขาต้องการนะครับเขาไม่ได้ต้องการเป็น 2 ค่านี้นะครับ ค่าแรกนะครับคือระยะทางที่ต้องการที่หน่วยเป็นเซนติเมตรเนี่ยเขาต้องการค่าจำนวน punch ที่ล้อนับที่ขา interrupt ขา 2 กับขา 3 เราครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำการแปลงค่าระยะทาง ให้กลายเป็นจำนวน punch ที่รับมาจากขา interrupt ให้ได้ครับ ที่มันนับมาจากขา interrupt ให้ได้ เช่น ผมบอกว่าผมต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไป 50 เซนติเมตร สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องแปลงค่า 50 เซนติเมตรเนี่ยให้เป็นจำนวนนับของ punch ที่ขา interrupt ทั้งสองข้างให้ได้ อันนี้คือ 1 ฟังก์ชันที่เราจะต้องทำการเขียนขึ้นมา ฟังก์ชันที่2นะครับก็คือเราจะต้องทำการแปลงค่าความเร็วนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ให้เป็นค่า duty cycle ให้ได้ ระหว่าง 0 จนถึง 255 อันนี้วงเล็บไว้เลยนะครับ คือยังไม่ได้ทำการขยาย resolution ของ duty cycle นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเขียนไอ้2ฟังก์ชันนี้ให้ได้นะครับ เอาดูฟังก์ชันแรกก่อนนะครับ ฟังก์ชันแรกนะวิธีการนะครับก็คือว่าให้เรานะครับทำการรับค่าเซนติเมตรที่มนุษย์ป้อนเข้ามาเนี่ยแหละครับ มาหารด้วยค่า 1.1 ครับ ค่า 1.1 ตรงนี้มาจากไหนครับ 1.1 เซนติเมตรนะครับ 1.1 มาจากตรงนี้ครับ เป็นค่า ในการแจ้งว่าใน 1 สล็อตเนี่ยครับใน 1 จากจุด 1 รูที่ 1 นะครับ มารูที่ 2 เนี่ยครับ หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปแล้วกี่เซนนะครับ ซึ่งเราทำการหาค่าตรงนี้แล้วจากคลิปในตอนที่ 20 นะครับ ก็คือเราเอาค่า 22 นะครับ หารด้วย 20 รูนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ค่า 1.1 ออกมานะครับ ตรงนี้ผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับ ให้ถ้าทุกท่านไม่ทราบว่าไอ้ 1.1 เนี่ยมาอย่างไง ให้กลับไปดูคลิปที่ 20 นะครับ ตอนที่ 20 ของการสร้างหุ่นยนต์นะครับ ท่านก็จะได้ค่าตรงนี้มา ซึ่งแต่ละท่านนะครับ จะได้ค่าที่ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับสเปคหุ่นยนต์ของผมเนี่ยอยู่ที่ 1.1 นะครับผม โอเค ก็เอาค่า 1.1 ตัวเนี้ยไปหารค่าที่ป้อนเข้ามา เสร็จแล้วนะครับ ค่าที่ได้เนี่ยมันมักจะ ติดจุดทศนิยม ให้ทำการปัดเศษนะครับ ปัดจุดทศนิยมนะครับ ด้วยคำสั่ง int นะครับ แล้วตามด้วยค่าที่ทำการหามาได้ นะครับ ก็ด้วยคำสั่งไอเส้นตัวสีแดงตรงนี้แหละนะครับ แล้วเราก็จะได้ค่า จำนวนพันที่ล้อนับ ในฝั่ง interrupt มานะครับ อันนี้คือฟังก์ชันแรกนะครับ ฟังก์ชันที่2นะครับ ก็คือค่าความเร็วนะครับ ที่ป้อนเข้ามาครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรต่อวินาทีเนาะ เช่นผมอยากจะให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 60 เซนติเมตรต่อวินาที ผมป้อน 60 เข้าไปเลยนะครับ วิธีการแปลงให้กลายเป็นค่า duty cycle นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน map ครับ ตรงเนี้ยอย่าง ด้วยความเร็วสูงสุดที่ 255 นะครับ จากคลิปการทดลองที่แล้วเนี่ย คลิปที่ 22 เนี่ยผมทำการหามาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ย คือ pulse width modulation 255 เนี่ยจะอยู่ที่ 70 เซนติเมตร ของท่านก็จะได้ค่าที่อาจจะต่างจากผม อาจจะเหมือนผมก็ได้ครับ อันนี้วิธีการหานะครับ ก็หาตามคลิปที่ 22 นะครับ ตอนที่ 22 นะครับ ท่านก็จะรู้นะครับว่าค่า 70 เซนติเมตรต่อวินาทีตรงนี้มาได้อย่างไรนะครับ โอเคทำการ map ค่านะครับ ก็คือใช้คำสั่งนะครับ map ค่าที่ได้ดังกล่าวนะครับ จาก 0 70 ให้เป็น 0 ถึง 255 เราก็จะได้ค่า pulse width modulation ออกมานะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองสร้างฟังก์ชันกันเลยนะครับ เปิดตัว Arduino IDE ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ เปิด New Sketch ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ จะทำการเขียนฟังก์ชันตัวนี้แหละครับเป็น save as นะครับ ผมให้เป็น side quest แล้วกัน ตั้งชื่อว่า side quest นะครับ UEST นะครับ หน้า desktop นะครับทำการสร้างฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการสร้างนะครับ ผม ทำการ ที่ สร้างฟังก์ชันนะครับ บังเอิญว่าตรงนี้ผมใช้ตัว serial begin นะครับ เพราะฉะนั้น คือผมจะแสดงผลผ่าน serial monitor เนาะ เพราะนั้นผมให้เป็น 9,600 ละกัน แบบนี้นะครับ สร้างง่ายๆนะครับ สร้างฟังก์ชันง่ายๆ ตอนนี้เรายังไม่ได้เอาเข้าไปรวมกับโปรแกรมใหญ่ของเรานะครับ แค่สร้างตัวฟังก์ชันเพื่อทำการ convert ค่าเท่านั้นเองนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ ผมสร้างไว้ด้านหัวบนสุดเลยนะครับ ผมใช้ชื่อว่าint นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คือตัวด้านบนนี้ป้อนเป็นเซนติเมตรออกเป็นจำนวนพันนะครับ int ผมให้ชื่อว่า cm นะครับเซนติเมตรนะครับ to นะครับ ตัวใหญ่นะครับ to แล้วก็ number of clock นะครับ clk นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ รับค่าเข้ามานะครับ เป็นเซนติเมตรนะครับ ผมให้ตัวแปรเป็น float ละกันนะครับ input นะครับ ip นะครับเซนติเมตรนะครับ รับค่ามาเป็น input เซนติเมตรอ่ะ เริ่มเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะเอาค่าที่รับได้ตรงนี้นะครับ input เซนติเมตรเนี่ยมาหาร 1.1 ถูกไหมครับ เพราะนั้นผมก็จัดการเลยครับ ผมเก็บตัวแปรนะครับ float total นะครับ number of clock นะครับ number of clk นะครับ เป็น buffer ไว้ก่อน เพราะค่าที่ได้เนี่ยมันจะติดจุดทศนิยมนะครับ ซึ่งไม่ได้ค่า total number of clock ที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอามาปัดเศษอีกนะครับ เพราะนั้นใส่เป็น buffer ไว้ก่อนนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วประกาศตัวแปรเป็นแบบ float ด้วยครับ ให้รู้ไว้ว่าตรงเนี้ยค่าที่ได้มันจะเป็นจุดทศนิยมนะครับ แล้วก็ให้เอาค่า input ที่เข้ามานะครับ นี่ input ที่ป้อนมาเป็นเซนติเมตรนะครับ คือตัวนี้นะครับ รับค่าเข้ามาหารด้วย 1.1 นะครับ ของท่านเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ ใน 1 1 สล็อตของการป้อนพันของตัวล้อตัวนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ท่านก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ของผมเป็น 1.1 นะครับ อ่ะโอเค ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปัดเศษนะครับ เพื่อที่จะเอาค่าตัวนี้ออกไปใช้งานนะครับ ก็ int เลยครับ เพราะผมรู้ว่ามันปัดเศษแล้วมันจะไม่ใช่จุดทศนิยมนะครับ เพราะนั้นผมก็เอาเป็นแบบ total number of clock มาเลยครับ นี่นะครับ วิธีการปัดเศษนะครับคำสั่งปัดเศษนะครับ ก็คือบอกเขาว่าเราต้องการตัวแปรที่เป็น int นะ จากค่าที่ได้จากตัวนี้ที่เป็นจุดทศนิยมนะครับ เท่านี้เองครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ return ค่า total number of clock ตัวนี้ออกไปครับ เสร็จแล้วครับ ตามนี้เลยครับนะครับดูตัวที่ 2 บ้างครับ ฟังก์ชันที่ 2 เนี่ยทำการแปลงค่าความเร็วต่อวินาทีมาเป็นค่า pulse width modulation นะครับ อันนี้ง่ายเลยครับ int speed นะครับ sp นะครับ to นะครับ pulse width modulation นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค รับค่าเข้ามานะครับ ผมให้เป็น float นะครับ speed นะครับ ก็เป็น input นะครับ แล้วหน่วย ให้เป็น speed แล้วกัน sp นะครับ จะได้คล้องกับตัวนี้นะครับ input speed เข้ามานะครับ สิ่งที่รับเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่า ประกาศตัวแปรที่รับค่า total ของ pulse width modulation นะครับ ก็ PWM ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอามา map ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ map จากค่า ตัวนี้ที่รับเข้ามานะครับ input speed นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง 70 ให้มีค่าเป็น 0 จนถึง 255 แบบนี้ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการ return ค่าตัวนี้ออกไป เท่านี้เองครับ return ค่า total pulse width modulation นะครับ PWM นี่เลยครับ เสร็จแล้วครับ เพราะนั้นไอ้2ฟังก์ชันเนี่ยที่เรา หมายมั่นปั้นมือไว้เนี่ยก็ ทำการเขียนตามนี้เลยครับ สั้นๆครับ แค่นี้เองครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบตัวฟังก์ชันมั่งดีกว่านะครับ ตอนแรกนะครับผมก็จะให้ทำการป้อนเป็น จำนวนเซนติเมตรนะครับ คือป้อนค่าระยะทางที่ต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ สมมุติว่าผมต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ ไป 100 เซนติเมตร ผมจะต้อง แปลงออกมาเป็น clock จำนวนกี่ลูกนะครับint นะครับ แล้วก็ผมให้เป็น clock input นะครับ มีค่าเท่ากับ ฟังก์ชันที่เราทำการสร้างเมื่อกี้ก็คือ cm clock ตัวนี้นะครับ ผมต้องการให้เคลื่อนที่ไปกี่เซนนะครับ 100 เซนใช่ไหมครับ ผมป้อนไปเลยครับ 100 เซนแบบนี้ครับมาดูนะครับว่าผลที่ได้จะเป็นไงครับ ผม serial นะครับ dot print ตัวนี้ ตรงนี้ผมใส่เป็นค่าจำนวนพันเป็นค่าจำนวน พัน ที่ได้ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่คอมมานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาค่า clock input ตัวนี้มาแสดงผลนะครับ เพราะนั้นผมก็ก๊อปมานี่เลยนะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ผมใส่หน่วยให้มันอีกนิดนึงว่าเป็นลูกแล้วกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ผมก๊อปมา Print line ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เคาะหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ลูกนะคือจำนวน pulse เรานับเป็นลูกนะครับว่าได้กี่ลูกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนไอตัวที่2นะครับ ฟังก์ชันที่ 2 ผมก็ลองเลยนะครับ ขออนุญาตก๊อปมาเลยนะครับ เพราะ pattern คล้ายๆกันนะครับ ก๊อปมาเกิน นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะให้เป็น pulse width modulation ที่ได้จากการแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้ชื่อว่า pulse width modulation input ที่พร้อมจะเอาไปป้อนให้กับหุ่นยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน sp นะครับ นี่นะครับ sp to pulse width modulation ผมก๊อปมาเลยครับ ผมใส่ความเร็วไปที่ 65 เซนติเมตรต่อวินาทีแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะ ต้องเปลี่ยนเป็นค่า pulse width modulation ที่ทำการแปลงได้นะครับ ตรงนี้ผมให้เป็น pulse width modulation input ส่วนค่า pulse width modulation จะบอกเป็น duty cycle ซึ่งหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมใส่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ อ่ะลองดูเลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดทั้งหมดนะครับ เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ ตอนนี้เราได้ 2 ฟังก์ชันนี้ละ เดี๋ยวเราจะเอา 2 ฟังก์ชันนี้ไปใช้งาน แต่ตรงเนี้ยเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับเอาลองดูนะครับ อัปโหลดไปครับ ผมลืม semicolon ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ น่าจะสักที่หนึ่ง เดี๋ยวอ้อเจอแล้วตรงนี้นะครับ เห็นไหมลืมจริง ๆ ด้วยนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะครับ อัปโหลดนะครับ ชอบลืม semicolon นะครับผม ติดจาก Python มานะครับ โอเค มาดู เห็นไหมครับ ค่าที่ได้ก็คือว่า ถ้าคุณต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไป100เซนติเมตร เขาแปลงออกมาได้ว่าเราจะต้อง นับค่า interrupt ที่ล้อ hardware interrupt ได้ 90 ลูก นี่นะครับ เห็นไหมครับ ได้ 90 ลูก และถ้าความเร็วนะครับ ถ้าเราต้องการให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 65 เซนติเมตรต่อวินาที เราจะต้องป้อน pulse width modulation ที่ 236 อย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นไอ้2ฟังก์ชันนี้คือ 2 ฟังก์ชันที่วิเศษมากเลยนะครับ ที่เราจะเอาไปใช้ในหุ่นยนต์ของเรานะครับ ถูกไหมครับ และจริงๆแล้วเนี่ยผมเอาไปใส่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จอาจารย์ธนานะครับ เอามาใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ ป้อน ให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปด้านหน้าหรือถอยหลังนะครับ ในอนาคตนะครับ เราจะจำเป็นที่จะต้องใส่พารามิเตอร์ 2 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เราจะไม่ใช้ตรงนี้แล้วครับ คือป้อนทั้ง ระยะทางนะครับ แล้วก็ป้อนทั้งความเร็วให้กับตัวหุ่นยนต์ของเราด้วยนะครับ ในอนาคตนะในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องการที่จะให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าไอ้ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันเนี่ยหน้าที่การทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็ได้ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็ไปลองทำดูก็ได้นะครับ สมมุติว่าอยากจะให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไป 400 เซนติเมตรนะครับ จะต้องรับค่า pulse width modulation จากขา interrupt นะกี่ลูกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมป้อนความเร็วสูงสุดของเขาเลยนะครับ 70 นะครับ จะต้องได้ 255 ถูกไหม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าความเร็ว 70 เซนติเมตรนะครับ pulse width modulation ต้องเป็น 255 เอาลองดูเลยนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะครับอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้พักไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ pulse width modulation ก็ต้องป้อน 255 ไปนะครับ ส่วน pulse นะครับ ถ้าอยากจะต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปในระยะทาง 400 เซนติเมตรนะครับ clock ที่นับได้จากขา interrupt เนี่ยจะต้องนับได้ทั้งหมด 363 ลูก เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อในคลิปหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองป้อน Input นะครับ ให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ ด้วยระยะทางกี่เซนติเมตรนะครับ และด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้ 2 ฟังก์ชันนี้เป็นตัวแปรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ